นี้มาเปิดตัว line up เป็นโปรเจกต์ทั้งหมด5โปรเจกต์ผมเองก็มาในโปรเจกต์มันแอบในจอก็จะเป็นภาพยนตร์นะฮะเป็นหนังนั่นแหละ ก็ เป็นหนึ่งใน5โปรเจกต์ที่วันนี้แบบว่ามีโอกาสได้มาพูดคุยกันมาเปิดตัวแหละว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์อะไรบ้างก็จะมีนักแสดง หลายๆท่าน มาจากแต่ละโปรเจกต์ผมก็เป็นตัวแทนของมันแอบในจอ ครับ
เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับ
ใช่ครับก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นเพราะมันใกล้ที่จะ
ใช่
จริงๆก็ไม่ได้ใกล้มากตอนนี้ของผมมันอยู่ในช่วงของ ขั้นตอนที่เราทำ CG หรือว่า Post Production อยู่
ค่ะ
ซึ่งเราก็ กำลังมีการตัดต่อ
อ่า
เพื่อแบบว่าวางแผน ทำทุกอย่างให้มันออกมาแล้วแบบพร้อมที่สุด
หมายถึงว่าเราก็ลุ้นเองด้วยถูกว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันเป็น เรื่องราวในภาพยนตร์ก็เป็นเรื่องราวที่ ใหม่สำหรับผมอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นที่คนจะได้เห็น
ค่ะ
พี่เวียร์ใน character ที่แบบแตกต่างมาก
ซึ่งจริงๆแล้วมันแตกต่างกับตัวพี่เวียไกลมากเลยค่ะกับ character ในเรื่องนี้ปรับเยอะเลยพี่เวีย
ก็ไกลครับไกล ค่อนข้างประมาณนึงว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่มันต้องมีเรื่องของจินตนาการ เรื่องของspecial effect ต่างๆเรื่องของโลกหลังทีวีซึ่งเราต้องจินตนาการว่า แค่สมมติว่าเราหลุดเข้าไปอยู่ในทีวีเนี่ยโลก หลังทีวี มันมีอะไรมันน่ากลัวมันตื่นเต้นมันอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่ ใหม่ ที่แบบผมเชื่อว่าถ้าเป็นหนังไทยยังไม่ค่อยทำกัน
พี่เลยคิดว่าคนดูห้ามพลาดอะไรเรื่องนี้แบบในฐานะที่เรานักแสดงแบบ
ครับ อ่าฮะ
คนดูไม่ห้ามพลาดเลย
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ อย่างที่บอกครับมันใหม่ ยังไม่ค่อยเห็นใครทำแล้วก็เรื่องราวที่ อยู่ในยุคที่ว่า แบบยังเป็นแบบเด็กอยู่อะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับทีวีหรือว่า เด็กๆเราก็ต้องแบบติดทีวีเล่นเกมหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนึงพอจริงๆแล้ว ทีวีที่เราดู เกมที่เราเล่น การ์ตูนที่เราดูผ่านทีวีหรือว่ารายการ เอ๊ะจริงๆแล้วหลังทีวีมันมีอะไรหรือเปล่า ทุกคนอาจจะเคยคิดตอนเด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จินตนาการ แล้วก็เอามาทำเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้
เรื่องนี้ relate กับชีวิตตัวเองยังไงบ้าง
จริงๆแล้วมันก็มีบ้างแบบว่าเราก็ผ่านในยุคที่แบบว่า เป็นเด็กมาอะไรเงี้ยคือในเรื่องมันก็จะมีการเล่า
ค่ะ
ในยุคที่เราเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็เล่าในยุคที่เราโตแล้วอะไรเงี้ยก็ เราก็รู้สึกว่าเราก็เข้าใจนะว่ายุคนั้นแบบเด็กๆก็ติดทีวีอ่ะแล้วบางทีพ่อแม่ก็ไม่ค่อยแบบ
อันนี้มี
ค่อนข้างแบบควบคุมอะไรเงี้ยประมาณนึง
อ่ะล่าสุด
ครับ
ไปญี่ปุ่นพาครอบครัวไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้าง
มีเดินป่าอีกใช่ไหมพี่เวียเออ
ใช่ครับใช่ครับก็ ถ้ามีเวลา ก็เที่ยว
เออ เออ
ก็ต้องเวทนะงานก็ต้องทำ พาครอบครัวไปพักผ่อนก็ต้องทำด้วย
อืม
ก็คือเราไม่ได้บกพร่องหน้าที่คุณพ่อหน้าที่หัวหน้าครอบครัวเราก็เต็ม
ครับ เราก็จะพยายามหาเวลาแล้วก็จัดทริป เพื่อจะได้แบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันพักผ่อนเพราะว่า ลูกเราก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะในช่วงระยะเวลาที่เราจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมด้วยกันแบบใกล้ชิด ก็คือช่วงที่เขายังไม่ได้เข้าโรงเรียนก็เลยพยายามบอกว่า ถ้ามีเวลาก็จะจัดทริป ไปเที่ยวกัน3 คน
เหนื่อยไหมรอบนี้
ก็สนุกมากกว่า ถ้าไม่เหนื่อยก็ไม่สนุก ใช่ไหมมันก็จะไม่มีอะไรให้เราจำมันก็จะเป็นการเที่ยวแบบธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราไปเที่ยวกันเราก็จะแบบพยายามหาอะไรที่เป็น challenge พวกเราว่าแบบเราจะไปทำอะไรกันดีนอกจากเที่ยวหรือว่าแบบทานอาหารอร่อยๆอะไรเงี้ย พากันไปปีนเขาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เราอยากให้เรามีความทรงจำร่วมกันในครอบครัว
ค่ะแต่พอขึ้นข้างบนเห็นเขาอะไรก็คือหายเหนื่อย
สวย หายเหนื่อยเนาะ
เออ
เห็นลูกแบบ เขาenjoy เราก็รู้สึกดี วิกกี้ภรรยาเราก็แบบเขาก็แบบ แกร่งเป็นคุณแม่แล้วพอตอนแรกเราก็รู้สึกเหนื่อยนะแต่พอเราได้พากันไปแบบเห็นแบบวิวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้ว
เออเออ อ่า
พอมันยิ่งเหนื่อยมันยิ่งสวยแล้วมันก็แบบได้ใช้เวลาด้วยกันมันก็เป็นความทรงจำที่ดีที่แบบผมเชื่อว่าครอบครัวทุกครอบครัวก็อยากจะมีความทรงจำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่กิจกรรมบ้านเราไม่ง่ายเลยนะคะทุกอย่างคือเป็นแบบต้องเหนื่อยอ่ะเออ
ก็ ผมว่าด้วยความที่พ่อแม่ชอบไง
อ่า
ใช่ไหมคือพ่อกับแม่ก็ชอบแบบชอบ adventure อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ทีนี้ก็เลยต้องแกล่งไปด้วยตามพ่อตามแม่
เออ
ก็ DNA คงไม่ทิ้งแถว
เออเออ
เพราะเขาก็ไม่ได้งอแงครับเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากจะแบบไป explore หรือว่าอยากจะไปเที่ยวกับเราเหมือนเขาไปไหนก็ได้ที่แบบพ่อกับแม่ไปด้วย
การที่ทำให้น้องมีภูมิคุ้มกันตั้งแต่ตอนนี้ค่ะมันทำให้อนาคตเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเราก็พยายามสร้าง ทุกอย่างให้เขากรอบหรือว่าภูมิคุ้มกันหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาควรจะมีอะไรเงี้ย เพื่อที่จะในอนาคตเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าสังคมจะเป็นยังไงเพียงแต่ว่าการที่พ่อแม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยทำกิจกรรมร่วมกันตั้งแต่เด็กหรือว่าใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาธรรมดาจริงๆแล้วโลกเรามันก็แค่นี้แหละลูกดูแลตัวเองได้รู้ว่าอะไร กินได้กินไม่ได้ใช่ไหมรู้ว่าช่วงนี้อาจจะมีพวก ภัยธรรมชาติมันเริ่มใกล้ตัวแล้วก็จะมีเรื่องพูดคุยให้เขาเห็นมีข่าวต่างๆที่จริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้นะ อะไรที่สามารถที่จะ แบบเอาตัวรอดได้ก็คือ
พี่ก็สอนเขา
คุณแม่ก็จะเป็นคนสอนคุณแม่ก็จะเป็นคนเล่าให้ฟังเรื่องเหตุการณ์อย่างเงี้ยคุณพ่อก็จะบอกว่าใช่ลูก เนี่ยแม่พูดทำอย่างนี้
แม่ก็เป็นคนข้อมูล
แล้ว react เขาเป็นยังไงคะ
คุณแม่เขาเป็นฝ่าย
เข้าใจ
react เขาเข้าใจใช่ไหม
ข้อมูล เขาเข้าใจครับ เขาเด็กที่อาจจะอยู่ในวัยที่เขากำลัง เรียนรู้จดจำ ก็จะถามซ้ำๆซ้ำๆจนเขามั่นใจว่าเขาจำได้
อย่างน้ำท่วมคุณแม่ก็สอนโอเคนะโอเคภัยธรรมชาตินะ
สอนเขาใช่ ใช่ครับใช่ครับเขารู้ถึงขั้นแบบว่าสึนามิที่มันอยู่ใต้ทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แบบเหมือนแบบ เขาสมองก็ดีฮะ เขาจำได้เราเป็นพ่อเป็นแม่ก็แค่เล่าให้เขาฟัง มีข่าวอะไรที่เราคิดว่า มันน่าสนใจ เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ย
อย่างน้ำท่วมนี่อธิบายยังไงคะ
ก็บอกว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ลูกมันคือภัยธรรมชาติฝนตกหนักๆหรืออะไรที่มันเราแบบไม่สามารถแบบ ป้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เราไปรอให้คนอื่นมาช่วยไม่ได้เนี่ยเราต้องฝึกที่จะแบบเอาตัวรอดด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เราก็สอนเขา
เขาก็
เขาเข้าใจ
เข้าใจครับ คุณแม่ก็จะแบบสอนอย่างเงี้ย
แล้วอย่างปีใหม่ใกล้ถึงปีใหม่พี่เวียมีแผนวางแผนหรือยังคะพาครอบครัวจะไปเขาน์ดาวน์ฝั่งไหนอะไร
ก็จริงๆก็อยากก็จริงๆก็หลังจากวันนี้ก็มีเวลาว่าง
ค่ะ
ต้นปีเลยแหละก็พยายามก็คงแบบง่ายๆครับจัดทริปหาเวลาอยู่ด้วยกัน
ที่ไทยไหมคะ ที่ไทยหรือว่า
ที่ไทยใช่ก็เดี๋ยวเราต้องเขาดาวน์ที่บ้านเรา
เป็นแบบแคมปิ้งไหมคะหรือว่ายังไงดีคะพี่แก
ก็อยาก จะแคมปิ้งเหมือนกันน้องก็เริ่มแบบสนุกกับการที่ทำกิจกรรม outdoor เริ่มรู้แล้วว่าแคมปิ้งมันเป็นอย่างนี้เริ่มสนุกเริ่มแบบชอบแบบมีเต็นท์เล็กๆบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบเล่นชอบทำขนมทำกับข้าวอะไรเงี้ยผมว่าแคมปิ้งน่าสนใจครับ
แต่บ้านสวนเราก็
ผลผลิตออกดอกออกผลแล้วนะคะ
ผลผลิตดีนะคะ ผลผลิตดีมาก
เรื่อยๆครับจริงๆแล้วมันก็ จริงๆเราก็ทำแบบ ยังไม่ได้แบบเป็น แบบโอ้จริงจังแบบ 100% แล้วก็ค่อยๆแบบว่า ดูก่อนว่า ผลผลิตของเราต้องดีจริงแล้วเราค่อยทำแบบจริงจังอะไรเงี้ย
มีหน่วยออกมาขายไหมปีนี้
อันไหน อยากกินอะไรอ่ะยัง กินกันเองแจกกันไปก่อน
ยังกินเองอยู่ใช่ไหม
กินกันเองแจกกันก่อนครับผม
ของบ้านเรานี่เป็นแบบออร์แกนิก 100% ใช่ไหมคะ
ออร์แกนิก
100% 100%
นี่ล่ะ
แหละ สมบัติมี
ครับผมครับผมครับผม
เราชิมสวนเราชิมทุกอย่างในสวน
ได้ครับก็ฝากด้วยนะครับรอทุกคนถ้าแบบว่า เราทำได้แบบเรามีเวลาแล้วเรามีคนช่วยเราทำทุกอย่างได้เป็นระบบอย่างเงี้ยก็ลองกินผลผลิตจากสวนของบ้านเรา โอเค
ขอบคุณพี่เวียครับ
ครับ